สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับอยู่กับ Channel เก่ง PC Gamer ครับวันนี้เราก็อยู่ในหมวดของการฝึกพากย์ฝึกบรรยายฟุตบอลนะครับวันนี้เรามาจำลองแมตช์การแข่งขันครับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ 2018 โซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายนัดที่ 8 ครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติ UAE หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับซึ่งจะเตะกันก็วันอังคารที่ 13 มิถุนายนนี้ครับเวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดกันทางช่อง 7 สีแล้วก็ Fox Sport นะครับในก็เราจะทำในระบบนี้เป็นระบบ AI ดวลกันเองนะครับมีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยแฟนๆชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับไทยพบกับ UAE ครับผม ก็แข่งกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ครับขอนำทุกท่านมาที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 12 ทีมสุดท้ายนัดที่ 8 ครับทีมชาติไทยพบกับ UAE หรือว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับก็ก่อนที่จะมาชมเกมนี้กันเนี่ยทีมชาติไทยก็ได้ไป เล่นแมตช์ฟีฟ่าเดย์กับทางด้านอุซเบกิสถานมาครับในชุดนี้ก็พ่ายไป0-2 แต่ว่าภายใต้การคุมทีมของมิโลวาน ราเยวัชเนี่ยทำให้เราเห็นเกมรับที่ดีขึ้นของทีมชาติไทยด้วยนะครับก็ให้กำลังใจกันต่อไปครับเดี๋ยวเข้าสู่ที่การในสนามกันก่อน ต่อไปเพลงชาติไทยครับ ก่อนจะเริ่มเกมครับเดี๋ยวเรามาดู 11 คนแรกของทีมชาติไทยกันก่อนครับวันนี้ประตูเป็นกวินธรรมสัจจานันท์ครับกองหลังมีนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมครับเฉลิมพงษ์เกตแก้วพรรษาเหมวิบูลย์ครับเควินดีรมรำครับแดนกลางมีวัฒนาพายนุ่มธนบุญเกษารัตน์ ธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับบดินทร์ผาลาศิโรจน์ฉัตรทองแล้วก็หน้าเป้าวันนี้เป็นอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับศิโรจน์กับบดินทร์ผาลาเนี่ยจะช่วยด้านริมเส้นนะครับฝั่งของ UAE ครับประตูเป็นมายิดนาซินครับกองหลังมีอับดุลลาซิสครับมูฮัมหมัดละซาลิมครับอิสมาอิลอาเมดครับวาลิสอับบาสแดนกลางมีอิสมาอิลครับอามัดอับดุลรามานอาเมดบรามานแล้วก็สามประสานเดน่าอิสมาอิล อัลฮามาดีครับอาลีมับคูแล้วก็อามัดคอดิวครับเกมเริ่มแล้วที่ราชมังคลากีฬาสถานครับรายชื่อขึ้นมาเร็วครับบอลอยู่ที่ซีโร่ไทยทุกช่องมาถึง นฤบดินทร์เติมมาแล้วมาทางซ้ายไม่ถึงบดินทร์โอ้โหเคลียร์ไปได้มงสวนกลับไปอดิศักดิ์โอ้โหครับแม่ วันนี้นี่อดิศักดิ์ลงทำหน้าที่แทนธีรศิลป์แดงดาซึ่งมีการบาดเจ็บรบกวนนะครับแต่เกมเริ่มมานาทีที่4ไทยได้ทักทายไปก่อนครับ โอกาสได้ลุ้นจากอดิศักดิ์ไกรสอนกลับมาตั้งเกมครับ UAE พวกเขาต้องการ3แต้มสำคัญในเกมนี้ครับสำหรับ UAE ชิปไปติด บอลเลยมาถึงนฤบดินทร์เอาเคลียร์ไม่ดี ยังมีกวินครับ ยืนตำแหน่งได้ดีอยู่ เกมเร็วมากนะครับ เควินมาที่บดินทร์ทางซ้ายรอเพื่อนเติมครับย้อนกลับมาวัฒนา กลับไปที่บดินทร์แล้วตอกส้นให้สวยมาที่เควินทะลุช่องธิติพันธ์ดีดมาถึงอดิศักดิ์ตวัดโอ้ยแม่ไม่ผ่านอิสมาอิลครับ คามิส อิสมาอิลอับดุลอิบรามานครับบรามานมาทางขวาบ้าง อับดุลไลซิสฮัสซามาที่ขอริวขวามาที่มับคูดเข้าขวาแม่งางแล้วติดแล้วธิติพันธ์นี่ครับเด่นมากเกมรับเกมรุกครับธิติพันธ์มาที่ดินฟาลาทางซ้ายเกมเร็วมาอีกแล้วอดิศักดิ์แหวก2ไม่ผ่านอาเมดยังได้อยู่ถึงซิโรดเข้าขวาล็อกมาโอ้โหไม่ยิงจังหวะแรกครับซิโรด โอกาสมา เราบอกว่าตอนนี้เราอัดคลิปตอนตี 3นะฮะกว่าเราจะทำทีมชาติไทยชุดนี้ขึ้นมาได้นะครับ ย้ายตัวยากมากนะครับกวิน แต่เกมมาที่ ธนบุญทางขวาครับซิโรชิงกับอดิศักดิ์จะขึ้นเร็วใช้กบเร็วซิโรโจมตีแล้วอาบาสเอาไม่อยู่ซิโร โอ้ยดึงกันหน่วงกันว่าจังหวะนี้ยังเอาตัวรอดได้ครับอาบาสเกือบเสียทายกับซิโรแล้ว คามิส อิสมาอิลครับยังไปเร็วไม่ได้ ให้สั้นๆ อามาดีทุช่องมาอับดุลประมาณต้องระวังครับคนนี้ตัวจ่ายบอลแม่นๆของเขามา ติดแม่เควินมาช่วยเคลียร์ โอ้ซิโรดเก็บไม่ได้มาต่อครับอาบาสถึงอามาดีนรบดินขวางไว้ธนบุญเกมยังแย่งกันที่ตรงกลางครับ เกมรับของไทยนี่ดูดีขึ้นอย่างชัดเจนครับดูเป็นระบบมากขึ้น แต่ว่าเกมที่แล้วนี่ที่อุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์กับอุซเบกิสถานมีปัญหาในเรื่องของการจบสกอร์นะครับ ทิศพันธ์ตัวช่องมาถึงซิโรดโดนขวางไว้กับอาบาสนี่เหมือนรู้ทันความเร็วของซิโรดนะครับ เกมยังทันกันอยู่กับวิสอิสมาอิล ก็มิสย้อนมาแล้วกลับไปไม่ได้อิสมาอิลตกลางครับ อับดุลรอมานเล่นเร็วที่มับคุดทางซ้ายเติมอาบรีทุช่องมีเฉลิมพงษ์เกตแก้วขวางแต่ว่ามาหลุดถึงโอ้โหกวิน super save ครับไม่ป้องกันจังหวะเกือบโดนยูอีขึ้นนำอาบาสมาต่อ อับดุลรอมานนี่ครับตัวพลิกเกมของเขาวันนี้ต้องเจอกับธิติพันธ์นะครับตรงกลางสู้กัน ดีดข้ามมาถึงหลอกยิงโอ้โห1-0เลยครับนำแล้วทางด้าน โอ้โห UAE ครับจากประตูของอามัดคอริวครับ โอ้พวกเขาได้ประตูที่ต้องการครับลูกงัดข้ามมาเลยครับ นารุบดินต้องมาคุยกันแล้วครับ โอ้โหบุกอยู่นานครับแล้วก็ทำได้แล้วครับประตูแรกในเกมนี้ จากอามัดคอริวครับนี่บอลมาจากอับดุลรามานนะครับเคลียร์ไม่ขาดแล้วนี่เขาบังแล้วก็ใช้รูปร่างสูงใหญ่นี่ครับแตะแล้ว จังหวะกวินครับ จะออกมาก็โดนวิ่งสอดมานะครับ คือไปชะงักจังหวะแรกนี่ครับ พยายามจะพุ่งปิดมุมแล้วแต่ก็ไม่ทันแล้วก็ได้ประตูนำครับทางด้าน UAE ครับลูกทีมของเอ็ดการ์ดูบาซามาด้วยความมุ่งมั่นครับเกมนี้พวกเขาต้องการ3แต้มครับ36 นาทีครับ UAE นำไทยอยู่1-0สู้กันต่อไปครับต้องให้เวลาด้วยว่าเพิ่งรวมทีมกันได้นะครับในยุคของ มิโลวาน ราเยวัชครับบอลที่ทิศพันธ์ซิโรดเล่นกัน2คนมาถึงซิโรดต้องรอเปิดนะครับริมเส้นได้ไหมซิโรดแม่ล็อกเข้าซ้ายล็อกเข้าซ้ายอีกครั้งหนึ่งมาลุยได้ผ่าน2ล็อกมาตรงกลางนี้พลิกอดิศักดิ์เข้าซ้ายไม่ได้ถึงยิงด้วยซ้ายโอ้โห ไม่ได้ครับไทย โอ้โหจังหวะซัดของธนบูรณ์ครับด้วยซ้ายยังไม่ได้ไอศักดิ์โดนเสียบโอ้โห สินเป่าเลยครับจะต้องเรียกเหลืองได้หรือเปล่า เกมตอนนี้เราก็เหลืองแรกมาเลยครับมา <laughs> มูฮันนัสซาลีมครับไป เสีย สกัดที่ อดิศักดิ์โอ้โหดูแม่เจตนาสกัดบอลนะครับแต่ว่าอดิศักดิ์เข้ามาขวางพอดี ครับลุ้นจากฟรีคิกลูกนี้ของธิติพันธ์ครับวิ่งมาปั่นด้วยขวาแล้วติดกำแพง บรินเก็บได้ไทยบุกบ้างครับเล่นเล่นเอาใจแฟนๆก็ตอนนี้ตกรอบแล้วก็จริงแต่ว่า3แต้มนี้ต้องเรียกให้ได้ครับ อยากจะมีคะแนนเพิ่มบ้างครับไทยเรา โดนสวนกลับนะครับอิสมาอิลฮามาดีไปทางขวาจบครึ่งแรกครับ เป็น UAE หรือว่าซาอุดิอาหรับเอมิเรตส์ครับบุกมานำไทยอยู่1-0ครับจากประตูของอามัดคอริว ถือว่าเล่นกันได้สนุกสนานครับไทยก็ครองบอลได้ดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ในช่วงครึ่งแรกกันว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะครับ เขี่ยเริ่มเกมมานี่ ดูคุกกี้สูสีครับ โอกาสนี่ครับมาจังหวะนี้ของอามัดคอริวครับจะได้อยู่แล้วแต่ว่าพวกเขาก็ มาทำสำเร็จจนได้จากจังหวะนี้ครับแหมดีดให้โอ้โห แหมเส้นบอลนี่เหลือหลายครับจังหวะวิ่งสอดขึ้นมาของอามัดคอริว ที่ถึงก่อนเขาวินด้วยครับไปออกไปไม่ทันเลยครับคนที่ตามประกบนี่ก็คือพันษาเหมิบูลนะครับเข้าไม่ทันจริงๆจังหวะนี้ ไทยก็มีโอกาสจากธนบุญเกษารัตน์ครับได้ซัดด้วยซ้ายไม่ผ่านมือของ บายิดนาซิสครับ แล้วก็เรียกเหลืองให้ โมฮัมหมัดซาลิมครับ ก็จบครึ่งแรกไทยตาม UAE อยู่0-1ครับเดี๋ยวมารับชมกันต่อในอีก45นาทีของครึ่งเวลาหลังนะครับก็อย่าลืมครับเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับวันที่13มิถุนายนนี้ครับ เวลา 19 นาฬิกาช่อง7สีถ่ายทอดสดนะครับผมนะครับบอลมาที่อามัดคอริวขึ้นเกม UAE เสียแล้วเก็บได้ทิศพันธ์ลงมาช่วยเกมรับนักวัฒนา ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนตัวเล่นของทั้งสองทีมนะครับเควินที่บดินทร์แล้วทะลุช่องมาโอ้โหล้ำหน้านิดเดียวครับจังหวะวิ่งเติม <laughs> เร็วไปหน่อยครับออกตัว ระหว่างที่เล่นในเกมมาเร็วนี่พากไม่ทันอย่างไรผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ กับนาซิสวางยาวขึ้นมาเฉลิมพงษ์มงได้ ทิศพันธ์มาที่วัฒนาย้อนกลับมาครับ ต้องลุ้นตีเสมอก่อนพรรษาให้ธนบุญตรงกลางคลองได้ดีกว่าเลยครับแต่ว่ายังจบสกอร์ไม่ได้ซิโรด นฤบดินทร์ให้มาอดิศักดิ์ดิดสั้นซิโรดจะเข้าขวาจ่ายพลาดกับเสียแล้ว อิสมาอิลฮามารีถูกช่องพา เขามิสมาอีกแล้วมาคูดโอ้โห จังหวะนี้ไป นึกว่าเสียฟาวก็จังหวะเข้าสกัดของเฉลิมพงษ์เกตแก้ว นฤบดินทร์ก็คือเหมือนทางด้านลาเยวัชนี่ต้องการที่จะทดสอบระบบทีมด้วยแผนการเล่นนี้ด้วยนะครับหลังจากเกมที่แล้วนี่เป็นมีซิโอโรที่เป็นหน้าเป้า วันนี้ให้เขามาลากเลยทางด้านมุมเส้นฝั่งขวานะครับ อับดุลลาซีสฮัสซันมาที่บรามันย้อนกลับมาครับครองแล้วครับ UAE ไทยไม่ไล่ก็เล่นง่ายขึ้น อามิดบรามันให้มาที่ฮัสซัน อับดุลลาซีสครับคอริวผู้ทำประตูแรกให้ซันดีมัฟคุดฉีกมาทางด้านขวาแล้วมัฟคุดถึงมีวัฒนา <laughs> โอ้ยังยืนดักได้ดีนี่ครับการเข้าบอลจังหวะของทีมชาติไทยเนี่ยดูนิ่งขึ้นมากเลยครับ นะครับอดิศักดิ์โดนขวางแต่ว่ายังเอาตัวรอดได้ไทยมาทางซ้ายแล้วเควินได้เติมมันมาแล้วรอจังหวะเปิดยังไม่ยกเข้าขวาแล้วก็ผ่านมาได้แล้วตัดมาทิติพันธ์เข้าซ้ายยังไม่ยิงยังยิงรออยู่รอวนหาโอ้โหช้าไปแล้ว จังหวะวนหาก็ บดินทร์พลาดครับ อาเบดคาริว พอไทยบุกขึ้นมานี่ UAE ก็ถอยไปรับทั้งทีมครับอับดุลรามานคนที่ทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นครับ ไม่โดดเด่นมากแต่ว่าจังหวะจ่ายของเขานี่มีผลอย่างมากเลยครับกับประตูขึ้นนำ คือเป็นคนที่ทำให้ทีมเล่นง่ายครับอย่างเกมแรกที่ไทยไปพ่ายต่อ1-3นี่แม่ก็ถือว่า โดดเด่นมากนะครับในเกมนั้น สู้ต่อไปครับทีมชาติไทยครับมับคูดอาลีมับคูดดีดย้อนกลับมามงก็ได้ประมาณครับทางขวาเติมอับดุลอาซิส <laughs> ติด เควินเอาตัวรอดไปเสียเลยครับยังแย่งคืนไม่ได้แล้วหยอดมาถึงก่อนด้วยแล้วมง <laughs> อุ้ยอาลีมับคูดครับ โอ้โหเจ้าตัววิ่งสอดขึ้นมาครับได้สะบัดแล้วแต่ว่าบิด ไม่เข้ากรอบเสาแรกนะครับ นี่ครับจังหวะไปเล่นช้าครับของเควิน เกือบเสียประตูครับจังหวะนี้ ขยันเหลือเกินครับอาลีมับคูดหลวงพงต้องชี้ให้เพื่อนลงมาช่วยหน่อยครับ กวิน เล่นสั้นครับ พรรษาให้ที่เควินดีดสั้นๆวัฒนาตัวกลางต้องเล่นกับไทยลุ้นประตูที่เสมอก่อน เควินรอแล้วดีดให้ทิศพันธ์เล่นกับบดินทร์โยกรอเควินมาที่ทิศพันธ์แล้วเติมมาเจอกับเซมดีว่าอดิศักดิ์ทัดด้วยซ้ายติด พยายามจะยิงเร็วครับทำไม่ได้จังหวะสวนมาแล้วอับเดลคอริว ขึ้นเกมเร็วครับ UAE รอจะตักให้ติดแล้วยังลงไปช่วยรับได้ทันครับเควิน กวิน วางยาวให้ซิโรดทางขวาขึ้นมงเก็บได้ที่อดิศักดิ์ดีเก็บได้ดีครับแต่ว่าจังหวะ ได้ยิงหนึ่งๆยังไม่มีนฤบดินทร์ย้อนมาวัฒนาไทยกลับมาครองได้อีกครั้งหนึ่งวัฒนาแก้ไขบดินทร์ย้อนกลับมาธนบุญไปที่ทิศพันธ์ดีสั้นๆอดิศักดิ์ข้ามมาถึงบดินทร์แล้วมงโอ้โหแม่บอลมันย้อนตัวบดินทร์ไปหน่อยครับ จังหวะเปิดด้วยว่าไอเดียดีแล้วนะครับอดิศักดิ์ ว่าแต่ลูกเตะมุมครับมงคลทศกายครับ กับธีรดลครับลงมาแล้วมงคลเปิดไปเสาสอง เก็บได้เราวันเดเควินด้วยซ้ายโอ้ยไม่เข้าเท้าฟีโรดได้ซ้ำครับขึ้นมาฟีโรดยิงอีกครั้งหนึ่งโอ้โห super save อีกแล้วโอ้โหมายิดนาซินครับ ประตูของ UAE วันนี้เหนียวหนึบจริงๆครับจังหวะซัดด้วยซ้ายของพีรดลแล้วก็มาเข้าทางของซีโรด ตักมาให้อีกครั้งหนึ่งครับ พอได้ยิงนี่ก็โอ้โห super save ครับจังหวะนี้ พยายามเต็มที่แล้วครับ ดูจังหวะเปิดครับของมงคลทศไกรนาทีที่81ไทยตามอยู่0-1ครับ1ประตูลุ้นตีเสมอครับตอนนี้ คือกลับมานฤบดินทร์ยังไม่เสียครับยังได้ไทยพลิกกลับมาซิโรดจะเข้าขวาโดนขวางแล้ว อาเมดคอริวครับมาที่มัฟกูดรอเพื่อนเติมพวกเขาลงไปแล้วทั้งทีมนะครับทางด้าน UAE ขึ้นมาที่มัฟกูดเอาตัวรอดได้ไหมโดนแย่งกลับมาคืนความขยันก็ต้องชื่นชมจังหวะนี้ธนบูรณ์ให้ซิโรดจะเหลือเองไหม โดนแย่งดื้อๆกับซิโรดเสียแล้ว นะครับอิสมาอิลฮามาดีไปที่อับดุลรามานหยอดมาแล้ว จะลอยตัวบอลเล่ไม่ถึง อีกครั้งหนึ่งครับฮามาดีเสียวัฒนะสวนกลับครับไทย อดิศักดิ์ดึงรอจังหวะซิโรดวิ่งเติมมงคลเรี่ยวแรงยังดีแต่ว่าจ่ายอย่างนี้เล่นยากแล้ว เข้าสู่ช่วงทดเวลาแล้วครับ3นาที อับดุลรามานเก็บไปได้อิสมาอิลมาที่ฮามารีย้อนกลับมาครับ บาริสอับบาสให้ทะลุช่องมาที่มับคูดจะหยอดมงไหมมับคูดไม่ทันแล้วติดธนบูลเกษารัตน์ ไปที่ริมเส้นโอ้โหจบเกมครับก็เป็นอันว่า ทางด้าน ทีมชาติ UAE ครับบุกมาเอาชนะไทยได้1-0นะครับก็นี่เป็นแค่เพียงในการจำลองแมตช์การแข่งขันในเกม PES 2017 เท่านั้นนะครับ ผมทำคลิปที่ไรเนี่ยสกอร์ชอบตรงกันข้ามก็ขอให้ผลการแข่งขันเป็นอย่างนั้นแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็ เดี๋ยวดูการได้ประตูขึ้นนำครับของทางด้าน UAE ครับ จังหวะแอสซิสต์สวยๆของอัลฮามาดีนะครับจังหวะนี้ครับดีดเร็วนะครับนี่ครับแม่ดีดให้มาลุดมาเลยครับอาเมดคาริวครับ ซัดให้ UAE ขึ้นนำ 1-0 แล้วก็เป็นประตูชัยเลยนะครับในเกมนี้ ถามว่าทีมชาติไทยก็มีโอกาสนะครับ แต่ว่าการจบสกอร์นะครับไม่ผ่านมือคนนี้ครับ super save หลายครั้งครับมายิดนาซิน เรียกเหลืองได้ด้วยครับให้กับ โมนาสนะครับ แล้วก็จังหวะ ของมับคูที่สอดขึ้นมาหม่งครับไปพลาดเลยครับทางด้าน เควินครับแต่ว่าดีที่หม่งไม่ดีครับมับคู แล้วก็โอกาสยิงครับของเควินซัดด้วยซ้ายครับก็ติดเซฟของนาซินอีกแล้วครับแล้วก็ยิงอีกครั้งหนึ่งของวีรดลนะครับสองจังหวะนี้ไทยตีเสมอไม่ได้ครับก็ จบเกมไปแล้วครับสำหรับการจำลองแมตช์การแข่งขันเกม PES 2017 นะครับไทยพบกับ UAE ครับอย่าลืมรับชมของจริงกันด้วยนะครับวันอังคารที่ 13 มิถุนายนนี้นะครับเวลา 19 นาฬิกาช่อง 7 สีถ่ายทอดสดครับไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนมีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ขออภัยแฟนๆฟุตบอลชาวไทยด้วยครับไว้กลับมาเจอกันใหม่ครับถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่จากทาง Channel เก่ง PC Gamer ด้วยครับไว้เจอกันใหม่ครับผมมีข้อสุดในการรับชมฟุตบอลครับสวัสดีครับ